จะได้มีความสุขทุกการเดินทางครับอืม แอร์เย็นๆ รถ Nissan Serena ครับเข้า ซ่อมแก้ไข มีคราบน้ำมันรั่วซึมที่แป๊บ น้ำยาแอร์นะครับตามเงื่อนไขรับประกันกรณีรั่วซึมหนึ่งปี หลัง แก้ไขแป๊บที่ เชื่อม นะฮะออกแบบทำให้ใน การวางระบบแอร์ ก็แวกเติมน้ำยาแอร์ตอนนี้ความเย็นเดินเดินเบาในรถได้อยู่ตู้หน้าได้แปดองศานะครับตู้หลังได้ที่สิบ ครับที่สิบองศา เข้า ซ่อมตอนเลขไมล์ สี่แสนสองหมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบเก้า กิโลนะครับ ความร้อนระบบแอร์นะครับก็ปกตินะครับ เดินเบาอยู่ที่สองร้อย แอร์ทำงานสองตู้นะครับแอร์ทำงานทั้งสองตู้ ตัวหน้ายัง ไม่ทำงานนะครับเป็นลมดูดเฉยๆ อันนิ้วหยุดได้นะนิ้วหยุดได้ เติมน้ำยาเต็มระบบนะครับ เช็คเรียบร้อยนะครับ แห้งสนิทไม่มีคราบน้ำมันแล้วนะครับ รถเสร็จเรียบร้อยนะครับโทรแจ้งเจ้าของรถละ รับรถพรุ่งนี้ครับ ก็ นี่ครับมี ผู้โดยสารตัวน้อย นะ วันนี้เราก็มีของ ของขวัญเล็กๆน้อยๆครับ เป็นหมวกหมีนะฮะแล้วก็ชุดระบายสี นะฮะ ก็ ฝากให้กับ ผู้โดยสารตัวน้อยครับผม นี่ นะครับ ส่งงานนะครับด้วยความเย็นตู้หน้าแปดองศาตู้หลังสิบครับ ห่างกันสององศานะครับ จะได้มีความสุขทุกการเดินทางครับอืม แอร์เย็นๆ เรียบร้อยนะครับรถ Nissan Serena พร้อมใช้งานครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ทำให้ระบบแอร์มีปัญหา ทำให้ต้องเสียเวลามาแก้ไข แต่เราพร้อมรับประกันผลงานนะครับดูแลกรณีรั่วซึมให้ หนึ่งปีเต็มครับ